โอ้สวัสดีครับผมซุนโกคูเอ้ยไม่ใช่ปอยูโร่เนี่ยแหละครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับฝันวัยเด็กของผมซึ่งเป็นจริงในวันนี้แล้ว ทางโอเดนย่าได้ออกแคมเปญพิเศษมาด้วยนะครับสำหรับเหรียญลูกดราก้อนบอลของดาวโลกจะเป็นโฮโลแกรมลายปริซึมกับลายกระจกส่วนของดาวนาเมกจะมีขนาดใหญ่ 5.5 เซนเป็นแบบปกติไม่มีโฮโลแกรมเมื่อท่านสะสมครบทั้ง7ลูก7ดาวของทั้งบนโลกและดาวนาเมกท่านสามารถนำไปแลกการ์ด SSS 002 ได้ทันที โอเค เดี๋ยวยังไงออกตามล่ากันเลยดีกว่า นี่ครับ มาแล้ว ขั้นตอนแรกเลยก็ต้องไปหาบูมาเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ต้องหาบูมานี่มีกล่องนี้พอนะครับคือลังเนี่ยซึ่งเขาทำมาทั้งหมด3ลายก็คือสายสะสมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับมาเปิดดูกันเลยครับผม โอ้โหสุดยอดนี่ครับจะบอกว่าอันนี้นะครับเป็นของอภินันทนาการจากบริษัท SPR Food Industry นะครับที่ส่งมาให้ผมช่วยรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ใบแรกนี่ให้ดูก่อนเลยอันนี้ครับเป็นข้อความจากคุณแซมนะครับ คุณพลพีเหรียญชัยวานิชหรือคุณแซมนั่นเองนะครับ ต่อมานี่ เป็นประเภท ของเหรียญชนิดต่างๆนะครับ แล้วใบนี้ก็เป็น นี่ครับ รูปของสินค้า มาต่อมาก็นี่ครับทีเด็ดเลยนี่ครับอันนี้เป็น big card นะครับคนที่ pre รอบแรกเนี่ยจะได้ใบนี้ไปด้วยนะครับผมสวยมากๆรูปนี้คลาสสิกสุดๆ แล้วก็มีอันนี้อันนึงนี่อันนี้จะเป็นเวทีประลองนะครับหรือเราจะคิดว่ามันเป็นเหรียญยักษ์ก็ได้นะนี่จะมีวิธีเล่นด้วยอันนี้ จะตั้งเป็นเวทีแล้วก็แบบจะมีวิธีเล่นของเขาอยู่นะฮะอ่ะโอเค ไม่เสียเวลานะครับมา เดี๋ยวผมจะ นี่ แกะให้ดูก่อนเลยนี่ในหนึ่งลังนะครับก็จะมีทั้งหมด6แพ็ค แบบนี้นะครับนี่ มีทั้งหมด 6 แพ็ค แต่ละแพ็คเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบ handbill แบบนี้นะฮะ สำหรับ handbill หรือใบปิดโฆษณา มีทั้งหมด 8 ภาพให้เราได้สะสมกัน
นี่ครับแค่กล่องนี่ผมว่าก็สุดๆแล้วนะดูพรีเมียมมากๆนี่ครับหน้ากล่องก็จะเป็นเนี่ยฮะ ทาโกะซังนะครับ แล้วก็ข้างกล่องอย่างนี้นะฮะ ก็จะเป็นวิธีการเล่นเหรียญอย่างนี้มีรูปโงกุนซุปเปอร์ไซย่าด้วย สวยนะครับ น่าเก็บมากๆวางคู่กับใบปิดแบบนี้นี่โอ้โหสุดๆครับนักสะสมนี่ยังไงก็ต้องเก็บแบบนี้นะฮะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าขนม อันนี้ห่อเป็นขนม นี่ สองซองนี้ก็จะไว้ใส่เหรียญ นี่ครับเป็นรส ข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนี่แบบนี้ จะกินให้ดู ยอด หวานรสนมกลมกล่อม ต่อกันที่ของเล่นเลยดีกว่า นี่ของเล่นนะครับก็จะเป็นเหรียญอยู่ในซองอย่างนี้ นี่ ซองหนึ่งก็จะมี6เหรียญ ครับ ก็นี่นะครับผลประกอบการ1ลังหลังจากที่คัดแยกใบซ้ำออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มให้เพื่อนๆชมกันตั้งแต่เหรียญเล็กขนาด4เซนกันเลยดีกว่า
สะสมเหรียญฮาโลแกรมปั๊มทอง SR ครบ 20 หมายเลข ลายฮาโลแกรมใดก็ได้ แลกรับฟรีเหรียญพลังในตำนานรูปจอมมารบู SSS 003 จำนวนจำกัด 500 รางวัล
ครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญระดับ3ของเหรียญเล็กนะครับจะเป็น RR หรือ Double Rare เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกมีทั้งหมด 67 แบบ สำหรับลายกระจกเนี่ยผมขอนิดนึง ผมชอบลายนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวมันมองแล้วมันแบบพอเวลาเห็นมันสะท้อนกับแสงไฟแล้วมันสวยดีตอนเด็กๆไม่รู้เป็นยังไงนะครับมองได้ทุกวันมองได้ทั้งวันไม่มีเบื่อเลย ต่อมาครับจะเป็นการ์ดระดับ R หรือ Rare เป็นโฮโลแกรมลายปริซึมมีทั้งหมด 67 แบบ 67 ภาพ เอาจริงๆนะครับผมว่าเนี่ย ลายปริซึมเนี่ยมันแบบผมว่ามันก็สวยไม่แพ้ ลายกระจกเท่าไหร่เลยนะครับแถมแบบมันดูแบบเรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับว่ามันดูคลาสสิกดีนะ มันเหมือนกับตอนเราเห็นเลเซอร์ลายเลเซอร์ครั้งแรกบนการ์ดบนเหรียญเนี่ยมันก็จะเป็นลายนี้นะฮะ เนี่ยเป็นลายปริซึมผมว่าเวลามันโดนไฟอ่ะมันสวยดีนะสวยกว่าลายอื่นๆอีก มาชมเหรียญใหญ่ต่อกันเลยดีกว่าเหรียญใหญ่ขนาด 5.5 เซนจะสวยขนาดไหนอ่ะผมขอเริ่มที่ระดับ TR เลยแล้วกันนะครับ Triple Rare เหรียญโฮโลแกรมลายกระจกมีทั้งหมด 73 แบบ นี่ดูลายเป็นลายแบบกระจกนะครับ นี่วิบวับ พอโดนแสงไฟแล้วสวยทีเดียว ระดับต่อมาของ เหรียญใหญ่นะครับผมเป็นระดับ RR หรือ Double Rare เป็นเหรียญโฮโลแกรมลายปริซึม มีทั้งหมด 73 แบบ นี่ครับลายคลาสสิกของผมนี่ ลายปริซึม ยิ่งเป็นเหรียญใหญ่ก็ยิ่งสวย ก็มาถึง ระดับ R หรือระดับ Rare ของเหรียญใหญ่นะครับจะเป็นโฮโลแกรมลายเม็ดฝน นี่เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับมันจะเป็น ลายเลเซอร์มันจะเป็นแบบเป็นเม็ดๆระยิบระยับคล้ายๆแบบเหมือนฝนตกอย่างนั้นนะครับ ลองดูนี่ครับมันจะเป็นลายเม็ดฝนแบบ นี่มันจะทำให้ดูเหมือนกับเป็นโงกุลกำลังรับพลัง ที่จะมาสร้างบอลเกงกิจากคนทั้งโลกเลยนะครับนี่เหมือนเลยเหมือนพลังกำลังมาที่โงกุลนี่ สวยมากครับ มาที่ระดับสุดท้ายของเหรียญขนาดใหญ่ 5.5 เซนนะครับ นี่เป็นระดับ N normal เป็นเหรียญ แบบธรรมดา ลายปกติมีทั้งหมด 160 แบบ สำหรับชุดนี้เหรอผมว่าผมชอบรูปนี้ที่สุดนะครับ เป็นรูปโกฮังตอนเด็ก น่ารักทีเดียวครับ แมทกับนาฬิกาผมเลยด้วย <laughs> ลายโกฮัง นอกจากเก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันสวยๆเท่ๆแล้วเหรียญพวกนี้ยังนำมาเล่นเกมได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือลานประลองนะฮะหรือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการ์ดจัมโบ้ก็ได้นะเป็น big card เป็นอะไรก็ว่าไป นี่ มันมีวิธีเล่นอยู่ข้างหลังนี้ เพื่อนๆอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเล่นกันยังไง ตัวผมเองก็มีคิดเกมไว้อีกสักประมาณ2เกมอยู่เหมือนกัน นะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยังไงฝากเพื่อนๆก็กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอ้เกือบลืมไป เดือนตุลานี้จะมีออกขายตามร้านค้าทั่วไปด้วยนะครับสำหรับเจ้าเหรียญโอเดนย่า Super Power Coin นี้สำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนขอตัวไปตามหาลูกแก้วดราก้อนบอลก่อนนะครับไปแล้ว เมฆสีทอง
ในเดือนตุลาคมนี้ครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับและยังสามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ได้อีกนะครับรีบมาเป็นเจ้าของกันนะครับสำหรับเหรียญ Dragon Ball Z Super Power Coin นะครับมีหลายแบบให้สะสมกันเลยทีเดียวนะครับโอเดนย่าอร่อยแล้วยังมีของแถม